ไก่นะครับมันสิสุกบ่ โอ้ควัน ปรับแสงจังไหม
เออไฟลุกบึ้ม
ท่านไหน ท่านในเบิดเลยครับไฟท่านในเบิด น่าจะได้สุกเหรอผมว่า
เออครับ เปียงท่าจุดแดงแบบแบบนะครับ
โอ้นอนแก๊ส
เออถอยก่อนก็สอบผิดแต่นะพี่น้อง
ตูม
เดี๋ยวนี่แต่โต เดี๋ยวไม่ได้ถ่าย
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวใกล้ลม
กล่องนะครับถ่ายกล่องถ่ายรูปนะครับ
เปิดค่อยๆนะ
ค่อยๆเปิดนะค่อยๆเปิด
ดาดาดา ดาดา
นี่สุกบ่ล่ะ
ดาดาดากูฮอนมากเลย
โอ้ยเปิดได้ฉันอย่าขอไปเปิดเอาเลย
แม่มึงบอก
มาให้มันดี
อย่าไปเปิดดึงกับพี่ไม่พูดหรอ
ไอ้สัตว์
เราเข้าไปตาต้องตากล้องเข้าไปเด้อ ตาต้องตาต้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งถือกล้องไว้เบิ่ง
ให้ค่าจ้างมือละยี่สิบบาทอยู่หรอก
เดี๋ยวนะฮะ
อย่าพอเปิดอย่าพอเปิดใส่กูคอยว่านะ
ไม่ได้เปิด
บ่เคยว่าหรอก
นี่ย้อนจะปีไปใส่เปิดเบิ้งซื้อมันสิสุกบ่
เนาะ
นะครับข้างในขั้นในสุกนะครับ
แม่งอ่ะ มันหนีหมดอัน บอกพี่ไปแล้ว
เด้ โอ้ ถ้ากินน้ำพริกไรตัวนี้
หัวหัวพี่ครับ พี่น้องพี่น้องผมเหยียบ
มันมันหนีบอกพี่
เอาไหมนะครับมันขั้นในสุกก็ต้องเผาไหม เจีย เผาใส่
ไอ้แบงไอ้แบงตอนนั้นหนีบไอ้แบง
อุ้ยลมบ่ไอ้แบงลมบ่ ลมบ่
บ่ว่าถ้า เอาค่อยๆเอาลงมาเลย
ลมบ่นี่ลมบ่ ลมบ่
นี่พ่อเอาปีกมาผมงง
แม่งผู้ใดแอบมานอนอยู่เหนียว
กูฮ้อนแดดครับ บักฮ้อนได้เนาะ
ใกล้เสร็จแล้วครับ นั่นครับโอ้ งามครับครับเอาเท่เท่เท่เอาคือพริกอะไรหนึ่ง เอาเท่ เท่ไหม
ฮะ
เท่ไหม
เที่ยง
เท่ใส่ไหม
ที่ลาดเหรอ
เอาไก่วางใส่จานไก่วางใส่เลย
นี่นะครับ กองกลหนึ่งสี่นะครับ
ถ้าลุงเคยลุงโดนบ้างเลย
ขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ